ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ยี่สิบห้า ภิกขุวรรควรรณนา ว่าด้วยเรื่องภิกษุ เรื่องที่สาม ภาษิตของคนเช่นไรไพเราะ พระพุทธภาษิต โย มุขสัญญโตภิกขุ มันตภานี อนุทธโต อัตถังธัมมันจะทีเปติ มธุรันตัสสะภาสิตัง คำแปล ภิกษุใดสำรวมปาก พูดด้วยปัญญา ไม่ฟุ้งซ่าน แสดงอรรถและธรรม ภาษิตของภิกษุนั้นจึงไพเราะ อธิบายความ ข้อว่าสำรวมปากนั้นคือไม่พูดพล่อย ไม่พูดเมื่อไม่มีเรื่องจะพูด และหยุดพูดเมื่อหมดเรื่องจะพูดแล้ว ไม่พูดเท็จ ส่อเสียด คำหยาบและเหลวไหล ระวังวาจาไม่ให้กระทบกระเทือนใจผู้อื่น โดยหวังให้เขาเดือดร้อน พูดแต่วาจาอันก่อให้เกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ข้อว่าพูดด้วยปัญญานั้น ความว่า คิดเสียก่อนแล้วจึงพูด ไม่ใช่พูดแล้วจึงต้องเอามาคิดกลุ้มใจภายหลังว่า ไม่น่าพูดเลย คนที่มีปกติคิดเสียก่อนแล้วจึงพูดนั้น เป็นคนไม่พูดพล่อย เขาพูดอะไรออกไปเชื่อถือได้ ข้อว่าไม่ฟุ้งซ่าน ได้แก่มีใจสงบ เมื่อใจสงบ วาจาและกายก็พลอยสงบไปด้วย มีความเย็นกายเย็นใจเป็นวิหารธรรม มีความสุขเป็นผล ความฟุ้งซ่านเป็นอันตรายของความสุข ข้อว่าแสดงอรรถและธรรมนั้น ความว่าแสดงทั้งพระบาลีและความหมายแห่งพระบาลีนั้นอย่างถูกต้อง คำว่าพระบาลีหมายถึงพระพุทธพจน์ ยกพระพุทธพจน์อย่างถูกต้อง อธิบายถูกต้องไม่คลาดเคลื่อน วาจาของภิกษุเช่นนั้นจึงจะไพเราะ การแสดงธรรมของเธอไพเราะ วาจาของเธอควรแก่การฟัง ควรแก่การยึดถือปฏิบัติตาม วิธีจะแสดงธรรมให้ไพเราะเช่นนี้นั้น คือต้องมีความตั้งใจอันแน่วแน่ว่าจะแสดงธรรมเพื่อธรรม ไม่ใช่แสดงธรรมเพื่อลาภยศหรือเพื่อเสียงสรรเสริญ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่เชตวนาราม ทรงปรารภพระโกกาลิกะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระโกกาลิกะ ข้อความในพระสูตรสังยุตตนิกาย สคาถวรรค เล่มที่สิบห้า หน้าสองร้อยสิบเก้า มีดังนี้ พระโกกาลิกะผู้เป็นศิษย์ของพระเทวทัตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมนั่งแล้ว กราบทูลว่า พระสารีบุตรโมคคัลลานะไปแล้วสู่อำนาจของความปรารถนาลามก ตกอยู่ในอำนาจของความปรารถนาชั่ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนพระโกกาลิกะว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลย เธอจงทำจิตให้เลื่อมใสในสารีบุตรโมคคัลลานะเถิด เพราะทั้งสองนั้นเป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก พระโกกาลิกะทูลว่าแม้พระผู้มีพระภาคจะเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของข้าพระองค์ก็จริง แต่พระสารีบุตรโมคคัลลานะนั้นเป็นผู้ลามก ตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนาลามก พระศาสดาตรัสห้ามถึงสามครั้งมิให้พระโกกาลิกะพูดอย่างนั้น แต่พระโกกาลิกะหาฟังไม่ คงยืนยันว่าพระสารีบุตรโมคคัลลานะเป็นผู้ลามกอยู่นั่นเอง เมื่อพระโกกาลิกะลุกจากที่เฝ้าไปเท่านั้น เกิดต่อมขึ้นตามตัว ต่อมนั้นค่อยๆโตขึ้นแล้วแตกเป็นน้ำเลือดน้ำหนอง ทำกาละด้วยอาพาธนั้น เขาเกิดในนรกเพราะจิตอาฆาตในพระอัครสาวกทั้งสอง ปรารภเหตุที่พระโกกาลิกะต้องตกนรกเพราะวาจานี้ พระผู้มีพระภาคตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ปุริสัสสะหิชาตัสสะ กุทารี ชายเตมุเข เป็นอาทิ ความว่า คนที่เกิดมาทุกคนมีขวานติดปากมาด้วย สำหรับให้คนพาลผู้ชอบพูดชั่วๆ ใช้เชือดเฉือนตนเอง ผู้ใดสรรเสริญคนที่ควรติเตียน หรือติเตียนคนที่สรรเสริญ เขาชื่อว่าเกลี่ยโทษลงด้วยปาก ย่อมไม่ประสบสุขเพราะโทษนั้น การแพ้การพนันสิ้นเนื้อประดาตัว ยังเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเทียบกับการทำใจให้ประทุษร้ายในพระสุคต การทำใจให้ประทุษร้ายในพระสุคต มีโทษมากกว่า ในอรรถกถาแห่งพระธรรมบทนี้มีความว่า เมื่อพระโกกาลิกะสิ้นชีพไปเกิดในปทุมนรกแล้ว ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า โอ้ท่านทั้งหลาย ภิกษุชื่อโกกาลิกะถึงความพินาศแล้วเพราะปากของตน น่าสังเวชยิ่งนัก พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุโกกาลิกะถึงความพินาศแล้วเพราะปากของตน ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อน ภิกษุโกกาลิกะก็เคยพินาศแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสเล่าอดีตของพระโกกาลิกะดังนี้ ในอดีตกาลเต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในสระแห่งหนึ่งในหิมวันตประเทศ ลูกหงส์สองตัวเที่ยวไปหากินแถวนั้น ทำความคุ้นเคยกับเต่า วันหนึ่งชวนเต่าไปเที่ยวที่อยู่ของตน ณ ถ้ำทองบนพื้นภูเขาจิตตกูฏ อันเป็นที่น่ารื่นรมย์ เต่าถามว่าตนจะไปได้อย่างไร หงส์บอกอุบายว่าให้เต่าคาบไม้ไว้แล้วพวกตนทั้งสองจะคาบปลายไม้ทั้งสองข้าง แล้วพาเต่าบินไป เต่าตกลงตามนั้น เมื่อหงส์พาเต่าผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกเด็กชาวบ้านเห็นแล้วชี้กันให้ดู แล้วร้องเสียงดังขึ้นว่า จงดู จงดูหงส์สองตัวพาเต่าบินไป เต่าอยากจะพูดโต้ตอบกับพวกเด็กว่า ไอ้พวกเด็กชั่วช้า มันธุระอะไรของพวกแกเล่า จึงปล่อยปากจากท่อนไม้ที่คาบอยู่ ตกลงที่พระลานหลวงแห่งนครพาราณสี แตกเป็นสองซีกสิ้นชีวิต พระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้สำรวมปาก ประพฤติสม่ำเสมอ ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า มุขสัญญโต เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ